วันเด็กปีนี้ฉลองด้วยขนมเส้นกินกันครับได้ขนมเส้นมานุ่มๆทำน้ำเงี้ยวสูตรเข้มข้นแล้วก็จะได้มาประมาณนี้
และ เสร็จ
กินด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอร่อยและมีความสุขที่สุดเลยครับเริ่มต้นด้วยวันนี้เป็นวันเด็กขออนุญาตใส่ชุดนักเรียนทำเมนูนะคะโดยเมนูที่จะฉลองกันวันนี้
ขอ ครับ
ก็คือเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะและสูตรที่ผมทำจะบอกว่าทำง่ายมากออกมาก็คืออร่อยแน่นอนครับเพราะสูตรนี้ผมเคยทำให้พี่ๆได้ดูกันหลายรอบแล้ว
ก็ และ แถม
เราก็จะต้มกระดูกหมูดอกเงี้ยวและหมูสับและช่วงระหว่างที่รอสุกนี้ก็จะมากินมะเขือเทศครับไม่รู้ว่าพี่ๆเป็นเหมือนผมไหมเวลากินมะเขือเทศสดๆแบบนี้ก็คืออร่อยมากและช่วงระหว่างที่ยายเตรียมมะเขือเทศให้ผม
ผม
เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันครับและอีกหนึ่งวัตถุดิบสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกน้ำเงี้ยวสันมะนาจังหวัดเชียงราย
นั่น น้ำพริก
จะมีความเข้มข้นตัวนี้ไม่ต้องเอาไปคั่วแล้วนะคะเพราะว่าเขาคั่วให้เราเรียบร้อยใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยครับส่วนตัวก็คือจะปรุงเพิ่มเติมแค่เกลืออย่างเดียวผมใส่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะมีน้ำพริกน้ำเงี้ยวสันมะนาจังหวัดเชียงรายให้การทำขนมจีนน้ำเงี้ยวง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
มา ซึ่ง เพราะ ทำ
หลังจากใส่เครื่องหมดแล้วต้มไปสักพักหนึ่งพอได้ที่แล้วจะได้น้ำเงี้ยวน่าทานแบบนี้เลยครับสูตรที่ทำง่ายแถมอร่อยมากๆอยากให้น้ำพริกน้ำเงี้ยวน่าทานอร่อยต้องน้ำพริกน้ำเงี้ยวสันมะนาเลยครับเวลานี้น้ำเงี้ยวของเราก็พร้อมแล้วที่ผมทำอยู่ก็คือเส้นนะคะจะเป็นเส้นแห้งที่ผมเอามาต้มกันสุกก็จะเอาไปล้างหนึ่งรอบก็จะได้เส้นสวยๆแบบนี้เลยครับตอนนี้เครื่องของเราก็พร้อมทั้งหมดแล้ว
ก็ เป็น อย่าง ต้อง เวลา และ อันนี้ ต้ม และ
ผมน้องมะมือและยายก็จะมาช่วยกันตักใส่ถ้วยนะคะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะแบ่งหน้าที่การทำงานน้องมะมือใส่เส้นยายใส่ผัก
ครับ
ส่วนผมก็จะตักน้ำเงี้ยวนะครับมาถึงขั้นตอนนี้ก็คือหอมมากน่าทานสุดๆไปเลยครับ
แถม
ได้มาแล้วนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวของเราในวันนี้ ไม่รอช้าผมกับน้องมะมือขออนุญาตชิมก่อนเลยนะครับสองคนก็อร่อยได้กินทั้งครอบครัวกันแบบนี้
ไม่ กิน แต่
ยิ่งอร่อยและมีความสุขขึ้นไปอีกครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจน้ำพริกน้ำเงี้ยวสันมะนาจังหวัดเชียงรายอย่าลืมไปจัดกันนะคะเพราะน้ำพริกน้ำเงี้ยวสันมะนาจังหวัดเชียงรายเข้มข้นหอมอร่อยมาก